วันนี้เราอยู่ที่บูติกแห่งแรกของประเทศไทยของแบรนด์ Zenith นี่เอง
ครับ เป็นการร่วมมือของแบรนด์ Zenith กับ Pendulum พี่ต้นที่ไหนครับ
สยามพารากอนชั้น M ครับผม
โอ้โห มาเต็มจริงๆ
เป็นไง
คำว่า Pilot เพราะว่า Zenith จดทะเบียนคนแรก เพราะฉะนั้นในหน้าปัดนาฬิกาใช้ได้คนเดียวเนี่ยคือ Zenith จะใช้คำว่า Pilot อยู่ในนาฬิกา
ก็ขอเริ่มจากตัว Chronomaster Sport นะครับ
ครับ
น่าจะเป็นตัวที่พิมพ์นิยมของ Zenith
พิมพ์นิยมที่สุด Zenith จะพิเศษ คือเขาจะไล่เฉดสีเงิน สีเทา และสีกรมท่า ซึ่งเป็นเฉดที่เป็น sun ray ทั้งหมด
แล้วก็ฟังก์ชันมาแบบครบๆ
เต็ม
เต็มๆ นะครับ Zenith Defy Skyline Big Date Flyback Sincere Platinum Jubilee Limited Edition
โอ้โห เดี๋ยวนะยาวมีต่ออีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะ
เป็นครั้งแรกที่ Zenith เอา Flyback Chronograph กับ Big Date มารวมกันนี่ครับ กดปุ๊บแล้ว เด้งเลยไม่ต้อง
อ๋อ reset ได้เลย
stop
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crazy Dial Channel นะครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่บูติกแห่งแรกของประเทศไทยของแบรนด์ Zenith นี่เอง
ครับ เป็นการร่วมมือของแบรนด์ Zenith กับ Pendulum พี่ต้นที่ไหนครับ
สยามพารากอนชั้น M ครับผม
โอ้โห มาเต็มจริงๆ
เป็นไง
บูติกแห่งแรกก็หรูหราซะแล้วมาเข้ามาดู
งั้นเดี๋ยวเข้าไปดู ครับ
ต้องบอกว่าการออกแบบก่อนพี่ต้น Zenith เนี่ยโลโก้เขาเป็นรูปดาวใช่ไหมพี่ต้นลองสังเกตบรรยากาศโดยรวมเห็นไหมมีแบบเป็นแสงดาวเป็นลายเส้น
ใช่ ธีมสีฟ้า
ใช่เป็น
มี
ธีมลายเส้นคือบ่งบอกถึงแบรนด์เต็มๆ ใครมาบูติกนี้ก็จะรู้สึกได้ feel การเป็น Zenith แบบเต็มๆ
ร่องรอย
ใช่
แม้ทั้งกระเป๋าก็รอยไปหา SA
โอ้ย ตัวเบากันไปเลยทีเดียว มีบางเรือนเป็น boutique edition ด้วยครับ
แนะนำให้มากับแฟนครับ เพราะว่านาฬิกาผู้หญิงสวยๆเยอะมากเท่าที่ผมเห็น
ครับอย่างนี้ต้องแนะนำไม่มากับแฟนครับไม่งั้นกระเป๋าเบา
เฮ้ยไม่ได้ดิเราต้องพูดอย่างนั้นสิ
ได้ของผู้หญิงสวย
โอเค เดี๋ยวจะมีโซนไหนอีก นี่อันนี้เป็น
โหมีเพียบ อยากให้กล้องเดินแบบ
Pilot
อันนี้หรูนี่อัน นี้
Rose Gold
ซูมอันนี้ซูมอันนี้หน่อย นี่ เป็นสปอร์ตแบบ rose gold นี่ครับพี่ต้นมุมนี้เหมาะแก่การเล่าประวัติด้านหลังของเรานี่เป็นทางด้านโรงงานของ
ครับ
Zenith และบรรยากาศรอบๆเรานี่ ตรงกับปรัชญาของ Zenith Time to reach your star เรายืนแสงแบบเหมือนดาววิบวับวิบวับผมมี feeling อยากจะเล่าประวัติขึ้นมาแล้ว ขอเริ่มเลยพี่ต้นมาก็ต้องบอกว่า
นี่ อ่ะ จัดมาจัดมา
Zenith อ่ะเป็นแบรนด์สวิสนะครับที่เกิดที่เมืองเลอ
ครับ
Local.
ในสวิตเซอร์แลนด์ เกิดจากคุณจอร์เจสฟาร์บจาคู เกิดขึ้นในปี 1865 ครับพี่ต้น แนวคิดของเขาอ่ะก็คือจะรวมพวก watchmaker ช่างนาฬิกาทั้งหมดไว้ในร่วมหลังคาเดียวกัน รวมคนที่เชี่ยวชาญในนาฬิกามาพัฒนานาฬิกาภายใต้แบรนด์ Zenith
All in one
นี่คือใช่จุดเริ่มต้นของเขาซึ่งเป็นแนวคิดที่ดี
ซึ่งสมัยนั้นอาจจะบอกว่าบางแบรนด์ก็ทำ part หนึ่งบางแบรนด์ก็ทำชิ้นส่วนหนึ่งใช่ไหมก็ต้องถือว่าเป็นแนวคิดสมัยใหม่ในยุคนั้น
ครับ พัฒนาร่วมกันเนี่ยแหละ
โอเค
ซึ่งไม่มีคนคิดต่างคนต่างคิดทำแบรนด์แต่ Zenith มีแนวคิดที่เป็นปรัชญาที่แตกต่าง ผมอยากจะให้พี่ต้นน่ะจำ keyword หลักๆของ Zenith 2 keyword keyword แรกพี่รู้จักอยู่แล้ว
อ่ะมา
Pilot
อ่า
คำว่า Pilot นะครับจดทะเบียนในปี 1888 จาก
ครับ
Zenith ครับ แรกเริ่มคำว่า
อืม
Pilot เนี่ยคือ P I L O T แล้วก็มี E เล็กๆภายหลังตัด
อ่ะฮะ
E เล็กๆออก แล้วก็เรียกว่า Pilot ทุกคนก็เรียกมาตลอด ใช้คำนี้มาตลอดว่า Pilot Pilot คือมาจากแบรนด์ Zenith นี่เองครับพี่ต้นใช่
นี่เลย นี่
และคำว่า Pilot เพราะว่า Zenith จดทะเบียนในปี
คนแรก
1888 ใช่คนแรก เพราะฉะนั้นในหน้าปัดนาฬิกาคนที่ใช้ได้คนเดียวเนี่ยคือ Zenith จะใช้คำว่า Pilot อยู่ในนาฬิกา ซึ่งแบรนด์อื่นเราอาจจะพูดเรื่องนาฬิกา Pilot นะ แต่ว่าไม่ได้ใช้บนหน้าปัด เพราะคนจดทะเบียนในปี 1888 คือ
โอ้โห เออผมก็สงสัยว่าทำไมเขาเรียกหลายๆแบรนด์มีนาฬิกา
ใช่
Pilot แต่ไม่มีคำว่า Pilot บนหน้าปัด
ใช่มีเฉพาะ Zenith คนเดียว เพราะว่าเขาจดสิทธิบัตรไว้
เยี่ยมไปเลย
รอเลย
หล่อเลย
รอเลย keyword ที่ 2 ครับพี่ต้นก็คือ
ครับ
El Primero
โอ้โห
เราอาจจะเคยได้ยินหรือเราใส่นาฬิกา Zenith เนี่ยเราจะเห็นบางรุ่นเนี่ยเขียนอยู่ที่หน้าปัดเลย El Primero
ครับ
El Primero เนี่ยจดในปี 1969 จดในแนวของ chronograph ที่เป็น automatic เรือนแรกของโลกครับพี่ต้น
โอ้โหเท่ตรงนี้
ในตอนที่นาฬิกาทุกแบรนด์น่ะยังเป็น chronograph ที่เป็นไขลานอยู่
ครับ
คนที่สร้างนวัตกรรมของณตอนนั้นเลยก็คือ Zenith สร้าง El Primero ขึ้นมา
ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาโครโนกราฟที่ดังเกือบที่สุดในโลก
ใช่แล้วเป็นรากฐานของนาฬิกาที่เป็น chronograph ที่เป็น automatic ของหลายๆแบรนด์เอามาจาก Zenith นี่แหละและผมจะบอกเลยว่า El Primero เนี่ยเป็นภาษาเอสเปรันโต
เฮ้ย
ต้องบอกว่าเป็นภาษากลางที่เคยเกือบจะใช้เป็นภาษากลางของยุคที่มีมหาอำนาจเยอะนะครับก่อนที่จะใช้ภาษาอังกฤษ
อ่า
ทาง Zenith ใช้คำนี้มา El Primero มันแปลว่าครั้งแรกมันเลยลิงก์กับตอนที่เขา
อ๋อ
ผลิตเครื่องที่เป็น chronometer ที่เป็น automatic คนแรกขึ้นมานี่คือครั้งแรกที่เกิดขึ้นมาบนโลก El Primero
โอ้เท่มาก
ทั้งหมดนี้มาจาก Zenith ครับพี่ต้น
ครับผม
โอ้โหสุดยอดประวัติเขาสุดยอดนะ
เยี่ยมไปเลยแต่วันนี้นาฬิกาที่เราทั้งคู่หยิบมารีวิวให้ฟังไม่ใช่
ครับ
Pilot ครับ
เอา
มันเจ๋งกว่านั้นคุณหยิบเรือนไหนผมไม่รู้แต่ของผมเนี่ยเทพสุดๆไปเลย
ครับ อันนี้คุณใช้สิทธิ์คนมาก่อนอีกแล้วเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวเราไปดูคุณจะเทพขนาดไหนเอ้ยผมดูรอบๆผมมีเรือนที่ชอบแล้ว
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู ผมท้าเลยครับแฟนรายการดูในเทปเลยครับว่าของผมอะเจ๋งจริง
มาเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
<laughs> เดี๋ยวไปดูไปด้วยกันครับ
ครับหลังจากเราเดินชมทั่วช็อปแล้วพี่ต้น
ครับ
เราได้เลือกที่เราสนใจทั้งหมดมาไว้ตรงนี้แล้วครับ
ไม่เลือกทั้งร้านเลยล่ะถ้าเลือกมาเต็มถาดขนาดนี้ ฮะ
ขออีกที สำลักทำลาย
หลังจากไปเดินเลือกมาทั้งร้านแล้ว
ใช่เราเลือกมาทั้งร้านแล้ว
ครับ ก็เลือกนาฬิกาเข้ามาทุกตัวเลย
อยู่บนฐานของเรา
<chuckles>
6 เรือนมีอะไรพิเศษยังไงพี่ต้นเรือนแรกจัดมาหน่อย
ขอเริ่มจากตัว Chronomaster Sport นะครับ
ครับ
น่าจะเป็นตัวที่พิมพ์นิยมของ Zenith
พิมพ์นิยมที่สุดและพิมพ์นิยมแน่นอนในสายตาของทุกคนด้วยนะพี่ต้น
ถูกต้องหน้าตาแบบนี้
เพราะว่าถ้าเทียบแล้วอะนาฬิกาสปอร์ตอะตัวที่สูงที่สุดอะมันก็ต้องเป็นตัว chronometer อยู่แล้ว
ใช่ครับ
และสีที่เขาให้มาครับก็เป็นสี reverse ที่เป็นแพนด้าขาวดำ
ถูกต้อง
ซึ่งนิยมไปทั่วโลกแต่วง chronograph
ทำไม
ของ Zenith จะพิเศษคือเขาจะไล่เฉดก็จะเป็นแบบสีเงินสีเทาและสีกรมท่าซึ่งเป็นเฉดที่เป็น
อา
sunray ทั้งหมด
อื้อฮือ
จะแบบโดดเด่นกว่าที่เป็นแบบ reverse ขาวดำปกติพี่ต้น
จัดมาเต็ม
นี่จัดมาเต็มที่สำคัญนอกจากขาวดำแล้วเขายังมีอีกหนึ่งสีครับพี่ต้น
ครับ นี่เลย
ขออนุญาต present
นี่เลย
สีนี้
สวยมาก
ผมบอกเลยว่าประชาชนชาวเอเชียจะต้องหยิบไปเยอะ
<laughs> เขียวเหนี่ยวซับ
จะมีประเทศหนึ่งเขาจะหยิบไปเยอะรับรองว่าสีนี้ขาดตลาดแน่นอน
<chuckles> แน่นอน เป็นเขียวเหนี่ยวซับครับ
และสีเขียวก็ดีนะเป็นสีที่ดูไม่
สวย
play safe สวยเลย
สวยเลยครับ
อันนี้ดูเป็นเขียวที่เป็นเขียวหยกผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
ครับ ใช่ เขียวหยก
ดูเป็นเขียวหยกขายดีเดี๋ยวไปถามแอบถามยอดขายเขาไหม
แต่ผม ฮะ เออ ดีนะ
ว่าสีไหนขายดีสุดผมว่าสีเนี้ยมีสิทธิ์
เรื่องนี้ มีสิทธิ์
เป็นไปได้
ครับ ที่ผมชอบนะ แน่นอนแหละ
ขอถือเรื่องนี้นะ
แน่นอนแหละครับ ขอบเซรามิกถือว่าดีเลย
ผมจะขอขยายเรื่องขอบเซรามิกนิดนึง
อา
ก่อนหน้านี้ Zenith เขาทำตัว chronograph หรือ chronometer เป็นแบบที่ไม่ได้ใช้เซรามิกเป็นแบบวินเทจดูหน้าตาเลยครับ เลิฟนี่คือตัวเดิม
อา
ซึ่งเขาจะเป็น style วินเทจดูเห็นขอบ tachymeter ไหมครับจะอยู่ด้านในครับโดยที่ไม่มีขอบเซรามิกและณวันนี้เขาออกมาแล้ว
ใช่ๆ ครับ ครับ เป็นขอบเซรามิก
ใช่เป็นขอบเซรามิก
สวยมาก
คือร่วมสมัยเลยสมัยใหม่นาฬิกาจะใช้ร่วมกับเซรามิกเพราะว่ามันทนทานรอยได้มากกว่า
ใช่ครับ ลงตัวมาก
แล้วก็ด้วยความใช้เซรามิกทำให้หมดปัญหาเรื่องรอยอะแล้วกลายเป็นว่าความนิยมอะเทมาที่เซรามิกวันนี้ Zenith ก็ทำออกมาและทำได้ลงตัวด้วย
ครับผม
คือมันเด่นตรงวงข้างใน3วงที่เขาทำ3เฉดอย่างที่ผมบอกอันนี้คือชอบมาก
ไซซ์ก็เป็นไซซ์มหานิยม ครับ ใส่ง่าย
ไซส์เขาขยับเป็นอีกส่วนหนึ่งไซส์เดิมเป็น38มิลครับ38มิลจะดูเล็กกว่าของใหม่สปอร์ตก็จะเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่าเป็นไซส์มหานิยมส่วน lug เขาปรับมาให้ด้วยพี่ต้น
นี่ไง
คนใส่ขาแบบเก่าจะแบนๆอาจจะมีช่องโหว่ตรงระหว่างรอยโค้งของข้อมือแต่ตัวใหม่นี่ผมอยากให้สังเกต lug
ใช่ใช่ แนบข้อแนบข้อ
นี่โค้งรับข้อมือเลยรับรองว่าคนที่ไม่ชอบใส่นาฬิกาแล้วมันรู้สึกกางอ่ะ
ครับ
วันนี้จะไม่กางเลย
อือฮึ
นี่แหละปรับมาอย่างดีพ่อพี่ต้นผมบอกเลยใครให้มากี่ข้อไม่รู้วันนี้
ใจเย็น <chuckles> ยาวไหม
<laughs> Zenith ให้มาผมนั่งนับดูเท่าไหร่นะ 15 ถือว่าเยอะมากไม่ว่าคุณจะแบบข้อใหญ่แค่ไหนโอ้โหผมใส่แบบวืดเลยนะเมื่อกี้
<chuckles> 15 ครับ 15 ข้อครับ นาฬิกาเนี่ยให้มา 15 ข้อจริง แต่ว่าข้อ มันจะสั้นกว่าปกตินิดนึงเพื่อให้ง่ายแล้วก็ใส่แนบข้อขึ้น
ใช่การที่ข้อแต่ละข้อมีความสั้นลงนิดนึงโดยที่รูปลักษณ์สวยงามอยู่ใช่แต่พอข้อสั้นอ่ะมันจะโค้งเข้าข้อมือของเราง่ายขึ้น
ใช่ใช่เหมือนคงเดิมใช่ครับ ถูกต้องเลย
การปรับข้อก็จะสะดวกไปเยอะเลยถ้าแบบข้อใหญ่ๆเท่ากันนะตอนปรับข้ออาจจะมีปัญหาแบบมิล2มิลมิล2มิลน่ะมันรบกวนจิตใจของคนใส่นาฬิกา
ครับ ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้ไม่เป็นครับวันนี้พอข้อเล็กแล้วแบบมันมีความพอดีเป๊ะอยู่
กลับมาที่หน้าปัดนะครับผมจะมีจุดที่ชอบอีก
ครับ
2 จุดก็คือตัว Index Index เนี่ยเป็น steel ผมสอบถามแล้ว แต่ว่าดูดีมากๆ มันคล้ายๆกับหลักเพชร
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ white gold ด้วย จริงๆเขาใช้วัสดุ steel แหละครับ แต่ว่าก็ทำได้ดีมากๆเลยครับ
ครับ
อีกจุดหนึ่งที่ชอบบนหน้าปัดคือเข็ม เข็มตัวที่เป็น chronograph อะครับ ให้ปลายสีแดง
ใช่
ซึ่งสังเกตง่ายสำหรับคนที่เป็นมือใหม่
ตรงหลักที่เป็น60วิอะครับคือหลักวินาทีนั่นแหละจะเป็นเข็มสีแดง
ใช่ ใช่ ถูก ให้เรารู้ไงว่ามันเป็นฟังก์ชัน
ซึ่ง ใช่
chronograph
ใช่
ถ้าเป็นนาฬิกา chronograph แบรนด์อื่นๆเนี่ยอาจจะสับสนต้องมานั่งดูว่าอันไหนเป็นอันไหน แต่อันเนี้ยชัดเจนเลย
ใช่อันไหนเป็นวิอันไหนเป็นนาทีอันไหนเป็นชั่วโมงอาจจะสับสนได้ซึ่งอันเนี้ยอันที่เป็นวงวินาทีอะเห็นชัดเลยเข็มสีแดงจบ
ครับ ถูกต้อง
ใช่
แล้วก็มีไฮไลท์สำคัญเลยที่จะบาดใจนิวมาก ๆ เลยครับ
ทำไมครับ
หลังเปลือยครับ <laughs>
<laughs> พูดกี่ทีก็เจ็บ
ใช่หลังเปลือยเปลือยแบบสวยเลยต้องบอกงี้
หลังเปลือยอะตรงโรเตอร์อะผมว่าเขาออกแบบมาดีโรเตอร์อะจะไม่ได้เป็นเต็มแผ่นจะสามารถเห็นตัว skeleton ข้างในเห็นตัวเครื่องข้างในอะ
ผมว่าเขาทำสวยเลย
ชัดเจนโดยที่โรเตอร์มีโลโก้ของ Zenith ที่เป็นรูปดาวไปด้วยโดยที่ไม่ได้บังสายตาในการมองเครื่องเลยนะ
ถูกต้อง ทำดีมากครับ
ทำดีมาก
แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเครื่อง chronograph ของ Zenith เป็นเครื่องเบอร์ต้นๆในวงการนาฬิกาอยู่แล้วที่ทำ
อ่ะ พี่ต้นพูดอย่างนี้เห็นบนหน้าปัดอย่างที่ผมพูดไปเรื่อง El Primero Chronograph ที่เป็น automatic รุ่นแรกของโลก
อ่าฮะ
ซึ่งเขาชูไว้บนหน้าปัดเลยคุณใส่เนี่ยจะรู้เลยว่า El Primero อยู่บนนี้เลย
ใช่ครับ นี
นี่วัน่นี้เข้ามาโชว์บนหน้าปัดเลยรับรองว่าภูมิใจแน่นอน
ครับ สุดท้ายสำหรับเรือนนี้ครับคือราคา
ครับ
ราคาน่ารักมากๆ
ราคาเท่าไหร่ครับพี่ต้น
420,200 บาท
ถือว่าเบา
ถือว่าเบาครับ
ถือว่าเบาเป็น
กับสิ่งที่เขาให้
400,000กว่าจริงๆที่คุณมาซื้อที่ช็อปได้ <laughs> ผมต้องพูดแบบนี้เพราะว่ามีหลายแบรนด์ที่ตั้งราคาป้ายไว้แต่ว่ามันไม่มีของ
<laughs> ถูกต้องครับ ถูกต้องเลยอันนี้ใช่เลย
หลายแบรนด์นะผมบอกว่าอย่างเงี้ยหลายแบรนด์ที่แบบราคาป้ายอะเราซื้อไม่ได้จริง
ใช่ ถูก แล้วก็ฟังก์ชันมาแบบครบๆ
เต็ม
เต็มๆนะครับ
นอกจากที่เราเห็นเขาเขียน El Primero เนี่ยเขายังได้แรงบันดาลใจมาจากตัวที่เป็น chronograph ตัวก่อนอย่างเช่น A386 และ The Deluca
อ่าฮะ โอ้โห
ได้แรงบันดาลใจมาจาก2ตัวนี้โผล่มาบนหน้าปัดเป็น style ที่แบบรักษาความดั้งเดิมไว้และเอามาโชว์แบบเต็มผมขออีกนิดนึงพี่ต้นคนที่เคยเอาเครื่อง El Primero ไปใช้อ่ะคือเขาก็จะตัดฟังก์ชันต่างๆออกอย่างเช่นตัดวันที่ตัดความถี่ออกไป
อ่า อ่า
โดยที่เครื่อง El Primero ปกติแล้วที่เป็นดั้งเดิมเลยอ่ะ
ครับ
คือ El Primero ที่เป็นความถี่ 36,000 ครั้งต่อชั่วโมง คนอื่นจะเอาไปปรับแต่งแต่ทั้งหมดอ่ะมันมาจาก El Primero นี้
อืม
นี่ครับพี่ต้นเขาครบจริงๆ ทั้ง chronograph ทั้งวันที่ทั้งรอบเครื่องมาเต็มในเครื่องเดียว
ครับ เดี๋ยวรอดูอีกเรือนครับ
โอ้คุณมีพิเศษอีกเหรอ
อ๋อแน่นอน
โอ้โห มี special ให้ผมอีกแล้วไหนผมขอฟังหน่อยมา
แน่นอนเลย เดี๋ยวขอจัดเรือนนี้ให้ฟังครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณฟังชื่อรุ่นแล้วคุณจะหนาวครับ
ครับ ผมรอฟังเลยครับ
Zenith Defy Skyline Big Date Flyback Sincere Platinum Jubilee Limited Edition
โอ้โห เดี๋ยวนะยาวมีต่ออีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะ
ใจจะขาดเหมือนกัน
ทำไมชื่อรุ่นอลังการขนาดนี้ครับ
ครับ แค่พูดชื่อรุ่นก็ตายแล้วครับ ก็คำว่า Limited Edition เนี่ย ผมแอบเติมเข้าไปแหละนิว
อ๋อ จริงๆจริงๆมันไม่มีเหรอ
มันมีแค่คำว่า Edition
อ๋อ โอเคครับ
พอดีที่เติมไปเพราะว่ามันเป็นฉลอง 70 ปีของ Sincere ครับ
อ๋อครับ
มันก็ผลิตแค่ 70 เรือนเท่านั้น
แค่70เรือน
ถูกต้อง
โอ้โห นี่ของต้องมีไหมเนี่ย
ใจเย็นนะ <laughs> กระเป๋าตังค์นี่สั่นแล้วตอนนี้
กระเป๋าตั้งสั่นเลยเหรอโอ้โหแต่สวยนะเฮ้ยผมแอบถามราคาก่อนเลยได้ป่ะ
ใช่ สวยครับ บอกราคาก่อนไม่ได้
เอาเหรอ
เดี๋ยวบอกฟังก์ชันก่อน บอกคุณสมบัติก่อนแล้วเดี๋ยวบอกราคาตอนไลฟ์
ปู story ปู story ใส่อีกแล้ว
เอาต้องขายไงต้องขาย
พอเรือนไหนชอบนะปู story ใส่ตลอดเลย
<laughs> เอาแน่นอนอ่ะ
เอามา
มาเริ่มเลยนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ Zenith เอา Flyback Chronograph กับ Big Date มารวมกันเป็นไง
ไหนเดี๋ยวผมขอดูก่อน
เป็นไง ของผมดูนี่นะครับ เดี๋ยวกดให้เขาดูนี่นะครับ กดปุ๊บแล้ว เด้งเลยไม่ต้อง
อ๋อ reset ได้เลย
stop
หมายความว่าเรือนปกติที่ผมถือนี่ไม่มี flyback
ไม่มี
ไม่มี flyback
ไม่มี
แล้วก็วันที่ก็จะเล็ก
ใช่วันที่เบลเลอร์เลยเป็น
ไม่ได้เป็น big date อย่างนี้
Big Date
แต่ถ้าเทียบแล้วแบบไม่เหมือนกันเลยนะ สมแล้ว อันนี้มันสเปคคุณแบบแท้จริงเลยอะ
แล้วขอโทษนะครับ ตัว Big Date เนี่ยครับ สับวันที่ในระยะเวลา 0.007 วินาที
ไม่ใช่ 0.07 ด้วยนะ
ใช่
ผมเคยได้ยิน 0.08 อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ 0.007
ใช่ 007 ใช่ครับ อย่างกับสายลับอะอันนี้
อันนี้
<laughs> แล้วก็ตัวขอบบนหน้าปัดเนี่ยก็เป็นสมัยนิยมละ เป็นเหลี่ยมผสมกับ
อืม ครับ
วงกลมที่เป็นตัวเรือนนะครับ หน้าปัด
สเปคคุณแท้ๆเลยอะเรือนเนี้ย
เอาแน่นอน แน่นอนหน้าปัด
เอามือถือมาเดี๋ยวโอนให้ เดี๋ยว
ใจเย็นนะใจเย็น <laughs> หน้าปัดนะครับเป็น galvanic gray
ยังไงครับ
ก็คือเป็นวิธีการที่เคลือบหน้าปัดให้เงาครับ แล้วก็เป็นหน้าปัด sunburst นะครับ มีเอกลักษณ์ที่สำคัญด้วย
ครับ
คุณเห็นที่เป็นแบบลาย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 ใช่ปะคุณ
เป็นเหมือนเซาะร่องใช่ไหม คุณเชื่อไหม ผมมามองอยู่
มันคืออะไรให้ทายฟังแล้วจะอึ้งอ่ะ
ผมมองนะ เอาผมมองนะ
ฟังแล้วจะอึ้ง
feel ผมนะ มันเหมือนแบบประกายของแบบแสงดาวแบบวิบวับอะไอ้ลายเส้นของการวิบวับอะเขาเอามาสลักในนี้ ผมเดาจริงเหรอ
ใช่ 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 ถูกอีก
คือผมเห็นเส้นนี้เป็นรูปดาว
ถูกต้องครับ โลโก้ของ Zenith เป็นรูปดาว ตัวหน้าปัดเนี้ยได้แรงบันดาลใจมาจากดาวบนท้องฟ้า ก็เลยเอาดาวมาทำหน้าปัดเป็นไง
ผมได้ถูกเหรอเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ
ผมเก่งคุณช่วยสรรเสริญให้ผมหน่อย
แม่งแวบมาก <laughs> แวบมาก แล้วก็ตัวสายครับนิวสายตัวนี้เป็นวัสดุไทเทเนียมเกรด
ครับ
5 สีเทาด้าน style monochrome และไม่ติดรอยนิ้วมือ
เฮ้ย
เอ้ย เป็นไง
รอ
เป็นไง
ไฮไลท์เลยไหนเนี่ย
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
โอ้โห ปั๊มเลยนะ ผมปั๊มเลยนะ
เป็นไง ไง
ไม่มีจริงด้วยอ่ะ
เออ
อ๋อนี่คือไม่ติดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ติดเลยครับ
อันนี้ดีอ่ะอย่างนี้บริษัทฟิล์มคุณนี่หมด <laughs> ลูกค้าไปรุ่นหนึ่งแล้วสิ
เอ้ยใจเย็นนะ <laughs> ใจเย็นนะครับ ถูกต้องครับเรือนนี้ติดฟิล์มไม่ได้ครับ
คือเรียกได้ว่าทนทานอาจจะไม่จำเป็นต้องติดฟิล์มเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์เรื่องริ้วรอยแหละ
ใช่ ถูกต้องแล้วก็เบามากเลยครับเบาเพราะเป็นไทเทเนียม
ครับ ขอถืออีกที
เบาเบาครับเบา
อ๋อนี่เบาไม่เป็นรอยนี่แบบ
ผมบอกเลยเรือนนี้
work นะ
ทางผมเลยแหละ
โอ้โหวันนี้คุณเลือกเรือนดีมาอีกแล้วเหรอ
อ๋อแน่นอนแล้วก็ buckle ดีมากๆครับนี่เป็น butterfly เบา
อุ้ยข้างในเขาเคลือบไม่ได้เป็นสีเงินด้วยนะ
กึบ กึบกึบด้วยกึบ
โอ้วันนี้เลือกทีเด็ดมาตลอด
แน่นอน
เอามาขิงผมเต็มที่
เดี๋ยวยังไม่หมด <laughs> ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอ ครับ
คุณดูอันนี้ก่อนครับ
อย่าบอกนะว่าปลดเร็วอีกแล้ว
แน่นอนเฮ้ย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 
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้วันนี้นี่ที่คุณมาก่อนนี่คุณเตรียมมา
<laughs>
test นาฬิกาก่อนแล้วคุณเลือกใช่ไหม
ใช่ครับให้สาย2เส้นนะครับจะมีสายยางกับ buckle ให้อีก1ชุดสำหรับคนที่ซื้อเรือนนี้
แถมสาย2ชุดด้วย
สาย2ชุดอุ้ยแต่ถอดง่ายจริงสายเนี่ยแบบง่ายมากเลย
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
ใช่แค่นี้แค่แบบเสียบเข้าไปก็เสร็จเลย
โอ้โห อันนี้ไม่เป็นอีกหนึ่งเรือนที่ไม่ต้องพึ่งช่างนาฬิกาใช่ไหม
นี่ ง่ายมาก แน่นอนง่ายมากครับแล้วก็หนาแน่นเป็นไง
ครับ โอ้โหนี่คุณโกงเนี่ยคุณโกงผม
ใจเย็นยังไม่จบนะ
ครับ
แล้วก็คือหลังเปลือยครับ
ครับ
นะฮะทำร้ายจิตใจกันไปนะฮะโรเตอร์เป็นรูปดาวดวงใหญ่จะต่างจากรุ่นปกติ
ครับ อ๋อเป็นดาวแฉกเต็มโรเตอร์เลย
ถูกต้องแล้วก็มีโลโก้ของทาง Sincere Watch ครับอยู่ที่กระจก
เหมือนเป็นเลข70แต่ว่าก็เป็นโลโก้ด้วย
ใช่อีกเรื่องหนึ่งที่ทางช็อปแจ้งมา
ครับ
ก็คือตัวฟังก์ชันที่เอามาผสมกันนะครับทั้ง Big Date ทั้ง Chronograph เนี่ย
ครับ
จะมีแค่รุ่นนี้เท่านั้น Zenith ตัดสินใจที่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วบน Defy Skyline
เท่ากับ70เรือนแน่ๆไม่มีเพิ่มเติมทีหลัง
แน่ๆ หมดแล้วหมดเลย เป็นไงครับ
มาเอามือถือมาโอนจอง
ใจเย็นครับ
<laughs> ครับ
ใจเย็นครับนี่นะครับ
ทำไมครับ
เป็นรูปดาว
อ๋อเป็นมะยม
เม็ดมะยมสวยงาม
เป็นรูปดาวโลโก้
ใช่ครับ
โหคุณหาจุดขิงผมไปเรื่อยๆ
อ๋อผมแบบมีความสุขมากครับวันนี้
โอ้
<laughs> เทปนี้
วันนี้ เลือกแบบเหนือชั้นมาถล่มกันทั้งเทปเหรอ
แน่นอน เดี๋ยวผมใส่ให้ดูขึ้นข้อแบบสวยมาก
ครับ แหมแล้วผมจับรอยนิ้วมือเต็มเลยพอคุณพูดเรื่องรอยนิ้วมือผมจับผมก็แบบ
เดี๋ยวให้เขาเอาสาย
เฮ้ยแต่ของผมก็สวย
เดี๋ยวทีมงานช่วยรบกวนเบิกสายยางให้หน่อยครับ
ครับคุณจะเปลี่ยนสายโชว์ผมอีกเหรอ
ไม่อยากจะขิงเลย
นี่ผมให้เวลาคุณขิงผมมานานนี่ไม่ใช่เทป Watch Battle นะครับ
<laughs> แต่ผมมีความสุขมากเลยครับ <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เปลี่ยนสายยางสวย
ไม่อยากถอดเลยเป็นไง
สวยมาก
อยากรู้ราคาอย่างคราวนี้
อยากรู้แล้ว อยากรู้ผมอยากรู้มาตั้งแต่5 นาทีที่แล้วแล้ว
ราคาอยู่ที่ 572,000 บาท
<laughs> เดี๋ยวผมดูของผมสิ
420,000
420,200 เฮ้ยราคาห่างแสนกว่าบาท ไม่ใช่คือเฮ้ยรุ่น Chronomaster Sport ของผมเนี่ยเป็นลายที่ขายดีมากๆอยู่แล้วนะ ซึ่งถ้าผมมีอยู่แล้วเนี่ย 420,000 หนึ่งสี ผมอาจจะแบบเห็นรุ่นนี้ผมอาจจะตัดสินใจแบบเพิ่มอีกแสนกว่าบาท แล้วผมมาครบรอบ
ก็
70 ปี
ใช่
ก็คุ้มนะ
อะไรคุ้ม เขาเรียกเกินคุ้ม คุณจะมาอะไรคุ้ม
เทนดีบี้อย่างนี้เนี่ยเฮ้ยเปลี่ยนสายสวย
สวย
เป็นการเปลี่ยนสายสีดำที่แบบไม่โดดเลย
แต่เขามีสายให้เลือกเต็มเลยครับ ผมดูอยู่หน้าร้าน มีสีน้ำเงิน มีสีน้ำตาล
คือสีน้ำเงินน้ำตาลเนี่ยไม่ได้แถมแต่แถมสีดำ
ไม่ได้แถมให้ซื้อ แต่ว่าเปลี่
อ๋อมีให้ซื้อเพิ่ม
ยนสายได้หลายสีเลยตามที่ชอบ
เฮ้ยจะเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์แบบเปลี่ยนสายแล้วเปลี่ยนอารมณ์มาก
เป็นไง
เรื่องนี้ดีมากอ่ะ
แล้ว buckle ก็เป็นไทเทเนียมนะครับ
ของผมว่าผมดีมากแล้วนะนี่คือลายขายดีมากๆแล้วนะ
<laughs> ถูก คือจริงๆ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัว Chronomaster คือตัวที่ขายดีมากๆแล้วของ Zenith
ครับ
แต่ผมมั่นใจว่าตัวนี้ 70 เรือนแป๊บเดียวก็หมดแน่นอน
ใช่ครบรอบ70 ปีออก70 เรือนแล้วแบบทำราคาดีผมว่าเขาราคาดีเพราะเขารู้ว่ามีจำนวนจำกัด
ถูก
เขาอยากให้แบบ limited สุดๆไปเลย
ถูกครับ ซื้อเลยปะล่ะ
คนละครึ่งวะล่ะ
<laughs>
<laughs> คนละครึ่งวะล่ะเฮ้ยสวยนะสวยสวยมาก
เดี๋ยวรอ อีก 10 นาทีอาจจะเดินไปรูดได้
อันนี้โอเคเลยแบบดีเลย
<laughs> ครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะ
นิดหน่อย ทำไม
มันยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
ทำไม
มีอีกเรื่องหนึ่ง
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ใช่ที่เจ๋งมากๆ
ครับ
ไม่อยากจะคุยเลยอ่ะอู้คันปากมากเลยอ่ะ คือข้อครับเขาให้ครึ่งข้อมาด้วยครับ
อ๋อคือเปลี่ยนได้ละเอียด
เอาแน่นอนใส่แล้ว adjust ข้อมือให้มันแบบฟิตพอดีได้
โอ้โหเอาทุกทาง
<laughs> มาทุกอย่าง
อ่ะตามผมแล้วผมบอกก่อนนะลายที่ขายดีอ่ะ
ครับ
วันนี้มีตัวบูติคครับ
เฮ้ย
นี่ผมอาจจะไม่ได้ฟังก์ชันเท่าครบรอบ70 ปี
ว่าแล้วซุ่ม
แต่ว่าที่บูติคมีตัวพิเศษขึ้นมาจะบอกว่าอันนี้เป็นขอบ bezel ที่ทำจากเซรามิกผสมสีเรือนแรกเรือนเดียวณตอนนี้นะครับของ
ขอดูหน่อย
Zenith
ขอดูหน่อยครับ
พี่ต้น
ขอดูหน่อย
เป็นตัวบูติค
อ๋อ
นี่
มีการใส่สีมาแบบ
ใช่
1 ใน 4ของขอบ
ใช่คือตรงขอบ bezel เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นเซรามิกสีน้ำเงินผสมกับส่วนอื่นที่เป็นสีดำเท่ากับเป็นเซรามิก2สีเรือนแรกของ
แต่ผมว่า
Zenith นี่แหละ
ผมเริ่มจับทาง Zenith ได้ละ อย่างตัวที่เป็น
ครับ
Boutique Edition นะครับ ส่วนใหญ่จะมาในสีไม่เงินก็เทา
อ่ะเป็นธีมของทาง Zenith อยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ผมว่ามาประมาณนี้แหละ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นสีเงินออกเงินเงินเทาๆ
อ่า
ตัว Defy ที่เป็นธรรมดาครับ 3 เข็มอะตัวที่เป็น Boutique Edition ก็สีนี้เหมือนกัน
เนี่ยแหละเป็นตัว Boutique Edition ที่ผมเอามาโชว์คุณ
ผมว่ามาผมมั่นใจนะในเครื่องในราคาของ Zenith ผมมั่นใจว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบนาฬิกาครับ
ครับ
คุ้มแล้วผมมั่นใจว่ามันมาในอนาคต
ใช่ แล้วเรื่องประวัติแบรนด์น่ะก็คือแบบเป็นแบรนด์ชั้นนำของโลกอยู่แล้ว
ถูกต้องไม่ชั้นนำได้ไงล่ะครับ ก็นาฬิกาที่คุณชอบอะครับแพงที่สุดก็เครื่อง Zenith ไม่ใช่เหรอครับ
ครับ ถือว่าแพง ก็คือเครื่อง El Primero นี้เลยครับ อันนี้เลยครับที่เขาขึ้นบนหน้าปัด อันนั้นคือเราเอาไปก็ตัดฟังก์ชัน
แล้วก็เดี๋ยวเรารีบปิดเทปแล้วไปเจรจาเรือนนี้กันดีกว่า
เฮ้ยตกลงเอาจริงเฮ้ย
เดี๋ยวขอคุยก่อนนะ
อยากจริง อันนี้สเปคคุณจริง ของต้องมีแล้วล่ะ
ของอย่าบิ้ว
ของต้องมีแล้วล่ะ
<laughs> อย่าบิ้วอย่าบิ้วห้ามบิ้วฮะห้ามบิ้ว
เอามาโอนให้โอนให้
มือสั่นแล้ว
เอามือถือมา เอามือถือ
<laughs> มือสั่นแล้วครับผมบอกในเทปนี้เลยนะ
เฮ้ย
ถ้าเงื่อนไขดีโดนมีโดน
อย่าบอกนะว่า เฮ้ยโอ้โห
เอ้ย มาสักขนาดนี้คุณ
อันนี้ดีเลย
ในราคา 570,000
ใช่ ถ้าห่างแสนกว่าบาทแล้วได้ความเป็น limited อ่ะ
คุณบอกเลยว่าห่างจากตัวที่เขาขายดีอยู่แล้วแสนกว่าบาทแต่สำหรับผมอะผมเทียบกับนาฬิกาอย่างอื่นแบรนด์อื่นๆด้วยผมรู้สึกว่าเฮ้ยต้องซื้อ
ถ้าเทียบในฟังก์ชันที่เยอะขนาดนี้นะ ในของทุกๆแบรนด์นะ เรือนนี้ดีที่สุด
ใช่ไหม
ดีที่สุด ณตอนนี้นะที่เราแบบที่เราดูกันมานะ
ใช่ไหม ใช่ ก็ขอขอบคุณ Zenith นะครับ
ครับ
Pendulum นะครับเดี๋ยวรีบขอบคุณเลยนะ
ครับ ครับ
<laughs> แล้วก็แฟนรายการนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากติดตามนะครับถ้าใครอยากมาดูนาฬิกา Zenith ก็เชิญที่บูติกแห่งแรกของ Zenith
ครับ
ที่สยามพารากอนชั้น M
ครับ
นะครับสำหรับคนที่ยังไม่สะดวกมาก็ดูในเว็บไซต์ของ Zenith ได้ตัวที่เป็น
ครับ
70 ปีเนี่ยครับจะไม่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ของ Zenith ต้องดูในที่
ครับ
Pendulum ผมกับนิวก็จะขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากติดตามผลงานของ Crazy Dial แล้วก็ตามเพจของ Zenith กับ Pendulum ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ